ก็กราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดิ่งสายแอนะครับ เดี๋ยวมีข่าวจะมาบอกนะครับผม ว่าช่องดิ่งสายแอจากช่อง YouTube นะครับผมเปลี่ยนเป็น Ding Fishing On tour นะครับผมแต่ Facebook Fanpage ก็ยังเป็นชื่อดิ่งสายแออยู่นะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปล่าปลากระทิงนะครับผม ตกตามหินตามรูนะครับ เป็นน้ำไหลนะครับผม ผมว่าจะไปคลอง11คลอง11ธัญบุรีนะครับผม มืดไปหน่อยนะ ก็มืดไปหน่อยก็โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวไปคอยติดตามรับชมกันเลยนะครับผม ก็นี่นะครับทุกคนถึงหมายแล้วนะฮะคลอง13นะครับเมื่อกี้ไปคลอง8แล้วน้ำไม่ค่อยดีนะฮะอันนี้หมายนะครับผมก็เดี๋ยวจะหย่อนตามหินนะฮะหินข้างล่างเนี่ยนะครับผมนะฮะจะหาหย่อนตามซอกตามหินนะครับผมใช้เหยื่อไส้เดือนนะครับ ก็ไม่พูดร่ำทำเพลงนะครับผมก็ไปรับชมกันเลยครับผมโอ้โหปลาดุกเอาเลยฮะหนึ่งตัวปลาดุกนะฮะคืนต้องไม่รู้เดี๋ยวปลดปลาก่อนนะครับปลาดุกตัวนะครับไปกันต่อครับนี่ฮะโอ้โหตะเพียนนะครับผมมาหาปลากระทิงเจอตะเพียนนะฮะเดี๋ยวปลาไปเก็บก่อนนะครับผม ตะเพียน ตะเพียนนะครับ ไซส์สวย ก็ได้นะฮะ ซัดกรอบ อื้อหือ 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 ตะเพียนอีกแล้วนะฮะ ตะเพียนหางแดงนะฮะ ไซส์ก็ใช้ได้นะครับผม ตะเพียนนะครับ ตะเพียนหางแดงมาอีกแล้วนะฮะ หนึ่งตัว ก็โอเคนะครับผม ปลากระทิงไม่ได้นะครับผม วันนี้ก็มีแต่ปูหินนะครับ ปูหินเยอะมากเลย หย่อนรูไหนก็มีแต่ปูหิน ปูหินตัวเล็กๆนะฮะ นี่ฮะ ก็เจอแต่ปลาตะเพียนหางแดงนะครับผม ปลาตะเพียนหางแดงก็ได้มาสี่ตัว แล้วก็ปลาดุก ปลาดุกได้มาอีกตัวนะฮะ เนี่ย ตะเพียนหางแดงสี่ตัว ตะเพียนหางแดงเยอะมากเลยนะฮะ เนี่ย ปลากระทิงไม่มีนะครับผมหายากนะฮะ คลอง13มีแต่ปูหินเยอะเลย ก็โอเคนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยว ผมจะไปทำคลิปที่ไหนกันต่อก็คอยติดตามชมนะครับผมก็ EP หน้าก็ว่าจะไปหาล่าปลากระทิงอีกนะครับผมติดใจนะฮะ เดี๋ยวไปหาหมายใหม่นะครับผม ก็หมายนี้ก็ น้ำแรงนะฮะ ก็เสียดายปูเยอะไปหน่อยนะครับผมปูหินบานเลยหย่อนไปรูไหนก็มีแต่ปู ปูดึงลงหมดนะฮะ ก็ โอเคครับผมฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ